สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Raida Toys Collector นะครับ ก็จะเห็น แสงสะท้อน ตัวผมจากหน้ากล่องนะครับ อันนี้ก็คือ ที่จะมารีวิวอันนี้อาจจะออกแปลกไปสักหน่อยปกติไม่ได้รีวิวในช่องเท่าไหร่นะครับ ก็คือตัวฟิกเกอร์ผู้หญิง ที่อาจจะเห็นกันอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้รีวิว ก็คือตัวนี้เป็น Pop Up Parade Yume Minami นะครับ จาก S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  Dynazenon นะครับ ที่เป็นภาคต่อของ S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  Gridman ที่เป็นอนิเมะนะครับ ที่ทำมาจากตัวโทคุซัตสึ เก่าๆนะครับ ก็เอามาทำใหม่เป็นอนิเมะ เรียกว่าทำใหม่สิ เป็นภาคต่อใช่ไหม ต้องเรียกว่าเป็นภาคต่อมากกว่า ก็ตัวนี้เป็นของ Good Smile นะครับ ก็เป็น Pop Up Parade เนี่ย เป็นฟิกเกอร์ขนาดเล็ก ทำมาในราคาที่ค่อนข้างถูกมากนะครับ แบบจับต้องได้ทุกคน ระหว่างพูดผมก็แกะเลยแล้วกัน ก็ราคาเนี่ย Pop Up Parade นะครับ ที่ขายแบบ ที่ไม่ใช่ resale อ่ะ มันจะเข้าเท่ากันทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็มีออกมาเยอะมาก เป็นลายที่ใช้เวลาไม่กี่ปีก็ออกมาแบบหลายตัวมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครเก็บฟิกเกอร์พวกนี้นะครับ ผมแนะนำให้ เวลา กรีดเทปหรือว่าเอาเทปออกเนี่ย ให้เอาออกไปเลยทั้งอันนะครับ แบบได้มาแล้วก็แกะๆเทปออกไปก่อนเลย เพราะว่า ในอนาคตเนี่ยมันจะเหลือง ส่วนที่แปะเทปมันจะเหลืองครับ มันจะน่าเกลียดมากเลยแถมดึงออกยากด้วย อันนี้มันเพิ่งออกใหม่นะครับ มันผลิตไม่นาน เทปก็ยังลอกง่ายอยู่ ก็ การเอาออกไปเลย อันนี้เนี่ยตัว เอส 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 Dynazenon เนี่ย ตัว Pop Up Parade Pop Up Parade ที่ออกมาเนี่ย ตัวละครหลักมีอยู่ห้าตัวนะครับ แต่ว่า ออกมาแค่สามตัว ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ชึบ ผมว่ามันก็สวยกับงาน Price นะ เดี๋ยวผม ให้ข้อมูลเรื่องพวกฟิกเกอร์พวกนี้หน่อยกันนะครับ คือฟิกเกอร์เนี่ย มันจะ แบ่งได้หลายแบบแหละ คือที่นิยมเล่นกันอะของไทยอะที่นิยมเล่นกันพวกแบรนด์เพสโต้ อะไรพวกนี้ครับ จะเป็นงาน Price คือแบบ ไม่ได้ซื้อฟิกเกอร์มา แต่ว่าเป็นรางวัลที่ได้มาครับ จับสลากอะไรพวกเนี้ย มันก็จะเป็นคุณภาพงานระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก fig scale ของ Good Smile อย่างเงี้ย เขาจะขายแบบ แบบขายเลยอะครับ ไม่ได้เป็นแบบของรางวัลจากอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้คุณภาพอีกระดับหนึ่งไปเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ผมหาเทปไม่ไม่เจอ ก็เดี๋ยวใช้ที่กรีดไปเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ทำโดย Good Smile ที่เป็น บริษัท figure scale เพราะฉะนั้นคุณภาพก็ ใช้ได้อยู่นะครับ อันเดี๋ยวมาที่ตัวฐานก่อน ฐานสีชมพูนะครับ หกเหลี่ยม ตัว Pop Up Parade นี่ฐานจะเหมือนกันทุกตัวนะครับ มีเล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่ก็จะเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้ หกเหลี่ยมสองชั้น เหมือนฟิกเกอร์ของเวฟเมื่อก่อนนะครับ เวฟฟิกเกอร์หนึ่งต่อสิบเมื่อก่อนก็จะทำฐานแบบนี้แหละ เดี๋ยวเอากล้องลงมาสักหน่อย ชึบ ต่อไปตัวฟิกเกอร์ หน้าตาสวยมากนะครับ น่ารักมากเลยอ่ะ อ่า ตัวพลาสติกห่อก็จะมีส่วนที่ห่อตัวกับห่อแขนมานะครับ ที่ห่อแขนมาเนี่ยเพื่อไม่ให้แบบสมมติว่าฟิกเกอร์มันกระเทือนขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วตัวนิ้วมันไปกดกับตัวผม ตัวนิ้วอ่ะจะติดสีผมออกมานะครับ ก็เขาก็เลยต้องแยกมา ตัว detail จริงๆก็ไม่ได้มี detail เยอะนะครับ แต่สมราคาแหละ น่ารักมากด้วย เดี๋ยวผมลองเสียบฐานดู ชืบเสียบง่ายเลยนะครับ อ่ะเงยกล้องขึ้นมาสักหน่อย อืม น่ารัก แล้วก็ที่มีมาให้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวอันเนี้ยเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นของพี่ยูเมะนะครับในเรื่อง แต่ผมไม่รู้ว่าต้องเอามาติดตรงไหนอ่ะ เขามีใบประกอบให้ไหม ไม่มีมาให้ด้วย อ้าว หมด เดี๋ยวผมเอาออกมา หรือว่าไว้ที่มือ ไม่น่าใช่ <laughs> อ๋อ เกี่ยวไว้ตรงนี้ โอเค ใช่ไหม ผมว่าใช่แหละ อ่า เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรให้รีวิวมาก ให้ดู detail แล้วกันนะครับ ว่ามันสวยจริงๆนะ เส้นผมสีผม ก็ดูเหมือนจะแบบลงสีมาสองสีนะครับ สองชั้น แต่ด้านบนของหัวเนี่ย สีก็จะมีเฉดสีชมพูลงมา ไล่ลงมาอีกหน่อยนึงหน่อยนึงด้วย อ่า ก็ตัวนี้ก็หมดเท่านี้นะครับ ยังไงชอบ ยังไงก็ฝากกดไลค์ หรือไม่ชอบก็ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะครับ <laughs> ไม่มีอะไรพูดปิดก็วันนี้สวัสดีครับ จบแค่นี้ครับ